กราบสวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องราวต่างๆของบุคคลสำคัญในอดีตแห่งเมืองสยาม หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณ ที่นี้ด้วยความเคารพ วันนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวของบุคคลท่านนี้ มาฟังพอดแคสต์เล่าเรื่องราวของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก ทหารเอกฝีมือดี เก่งฉกาจ ทั้งมวยทั้งดาบ ท่านคือนักรบผู้กล้าหาญของพระเจ้าตาก ที่ปกป้องแผ่นดินเกิด และรักษาแผ่นดินไว้ให้คนไทยทุกคนจนวันนี้ มาฟังเรื่องราวดีๆของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักกันต่อได้เลยค่ะ ในพอดแคสต์นี้จะขอกล่าวถึงพิพิธภัณฑ์พระยาพิชัยดาบหักทั้งสองแห่งของจังหวัดอุตรดิตถ์ พิพิธภัณฑ์อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก หน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ ในบริเวณด้านข้างอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก ณ ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ มีการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์พระยาพิชัยดาบหัก โดยงบประมาณภาครัฐบางส่วน และบางส่วนจากจิตศรัทธาของประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์ ในปีพ.ศ. 2539 ด้านซ้ายของอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก สร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ดาบเหล็กน้ำพี้ใหญ่ที่สุดในโลก โดยจัดสร้างและแสดงดาบเหล็กน้ำพี้ขนาดใหญ่ ที่มีน้ำหนัก 557.8 กิโลกรัม ฝักดาบทำด้วยไม้ประดู่ ฝังลวดลายมุกหุ้มปลอกเงินสลักลาย และด้านขวาของอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก สร้างอาคารพิพิธภัณฑ์พระยาพิชัย ภายในเก็บรวบรวมประวัติของพระยาพิชัยดาบหัก รวมทั้งแบบจำลองสนามรบ และวิถีชีวิตผู้คนเมืองอุตรดิตถ์ในสมัยอยุธยา ตอนปลาย รวมทั้งเครื่องมือเครื่องใช้ในสมัยโบราณ โดยสถาปัตยกรรม ภายนอกนั้นเป็นแบบทรงไทยประยุกต์ โดยมีจุดเด่นที่กรอบซุ้มประตูทางเข้านำรูปแบบมาจากวิหารวัดดอนสัก ในอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นวิหารเก่าแก่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ตอนปลาย และยังมีพิพิธภัณฑ์บ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหัก ที่อำเภอพิชัย แม้ในตำนานประวัติของพระยาพิชัยดาบหัก จะระบุบ้านเกิดของท่านว่าอยู่ที่บ้านห้วยคา เมืองพิชัย แต่ก็ไม่เหลือร่องรอยตำแหน่งบ้านเกิดของท่านแล้ว ในปัจจุบัน และต่อมาเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ.
2545 หน่วยงานภาครัฐและประชาชนที่เคารพศรัทธาในวีรกรรมของท่าน จึงได้พร้อมใจกันสร้างพิพิธภัณฑ์บ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหัก ในเนื้อที่สาธารณประโยชน์ประมาณ 326 ไร่ บนพื้นที่หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 6 บ้านห้วยคา ตำบลในเมือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ภายในพื้นที่จัดสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ เป็นเรือนทรงไทย มีการจัดแสดงชีวประวัติ พระยาพิชัยดาบหัก และมรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่น และมีการจัดสร้างสถูปทรงปรางที่จำลองจากพระปราง ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานอัฐิของท่าน ที่วัดราชคฤห์ กรุงเทพมหานคร แม้ปัจจุบัน จะมีการอัญเชิญเถ้าอัฐิของท่านจากวัดราชคฤห์กลับบ้านเกิดท่านที่อุตรดิตถ์แล้ว แต่เป็นการอัญเชิญทางพิธีนามเท่านั้น ด้วยว่าเจดีย์ที่บรรจุเถ้าอัฐิทางวัดราชคฤห์ไม่อนุญาตให้ขุดค้นสถานที่ที่นำพระนามของท่านไปใช้ตั้งชื่อหนึ่งโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักอำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ 2 ม. 1,700 ค่ายพิชัยดาบหัก อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ 3 สนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหัก อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นอย่างไรบ้าง กับเรื่องราวดีๆของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก เจ้าผู้ครองเมืองพิชัยในอดีต หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบพอดแคสต์ครั้งต่อไป จะนำคาถาบูชาท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักมาบอกเล่าให้ฟัง ในโอกาสหน้าจะได้นำเรื่องราวต่างๆของบุคคลสำคัญในอดีตแห่งเมืองสยามมานำเสนอกันต่อไป ท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับฟังพอดแคสต์ ขอขอบคุณเสียง AI จาก Google แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอบพระคุณมากค่ะ